ครับ
หมอนี่เป็นลูกชายเด้พี่น้องมาอยู่น้ำสสามปีก่อนเรียนจบ
ครับ
แมนบอบัดนี้เพิ่นก็เลยหาประสบการณ์บัดนี้ก็กลับขึ้นมาบ้านเก่า
ครับ
กลับมาหาพอ
เออกลับมา <laughs> เว้าขึ้นเถ่าแต่งก่อนล่ำให้พุ่นได้จื้อได้บ่ก่อนล่ำแต่งให้
โอ้จำขึ้นใจเลยครับก่อนนี้ครับ
เอากระสันล่ำอาจารย์ลุงศูนย์ให้ล่ำให้ฟังแหน่กันจื้อได้อีหลี
ล่ำขอนแก่นล่ำขอนแก่น
แต่งให้ตั้งแต่มาอยู่ปีนั้น
หัวหน้าบอยแต่งก่อนล่ำให้พี่น้องครับ
เสียบนิ้วขาละวะนอม
สวดสวดแน่
ญาติแกนแฟนสนีกราบขอบคุณมวลมิตรทุกทิศมาอุลาปลืม
คือเสียงดีแท้
เย็นซาซึมคือน้ำใสงามงามหนอคือแวน ไม่ตีต่อของแฟนๆขอบูชาลงฝ่าเบืองเป็นแฟนท่านคู่สุคน ผมขอมาเพิ่งสน ขอฝากซื้อในวงการขอเป็นหลานคนร้องเยือนสนองให้แฟนสื่น กิตติพงษ์ให้แฟนเอื่นสรรเสริญย่องเต็มคันดังโดงสิบ่ลืม พระคุณแฟนที่ซอยอยู่ บูชาเจ้า สัวนิรันดร์ เด้อแฟนเอ เด้อ
สวดสวดแน
สวดสวดแน่โอ้แสดงว่าจื้อได้เหมือนทุกความอยู่
่ ปาด